Uh, today, uh, A I A Sharing a Life is about uniting our agents, our customers, our staff, and our uh, partners to come together to do a day of good deeds. This is a day where we give back to our communities and support the community that we serve. It is also in line with our, uh, vision and purpose of helping people live healthier, longer, better lives. So today is a very special day. This is our ninth day of doing this, uh, ninth year of doing this activity, and A I A Thailand will continue to support the Thai communities that we serve. ครับ
ค่ะก็ก็จริงๆต้องบอกว่า เอ ไอ เอ ทำโครงการ Sharing a Life เนี่ยมาเป็นปีที่ เก้า ติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็ต้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษจริงๆ เพราะว่าเป็นวันที่เรารวมทั้งเอ่อรวมพลังกันในการเป็นวันทำความดีนะคะในการรวมพลังเอ่อทั้งตัวแทนทั้งผู้บริหารพนักงานรวมถึงลูกค้า แล้วก็ partner ของเราทุกคนมาร่วมกันทำความดี แล้วก็เพื่อที่จะเอ่อมอบเอ่อเอ่อให้กับทางสังคมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราในการที่จะส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นไปตามคำมั่นสัญญา Healthier Longer and Better Lives ค่ะ
อ่ะเห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมมากมายหลากหลายมียกตัวอย่างให้หน่อยไหมคะมีอะไรบ้าง
There are many activities.
Yeah, so there are many activities today. Uh, today's main activity is about sharing a green space. That is the theme of today's activity. We intend to plant ten thousand trees in Bangkok and ten thousand trees in seven other provinces today, all happening at the same time.
And we're very proud of the fact that we are supporting Bangkok Governor's vision of planting more than one million trees in Bangkok. I was very happy to hear that he has said we have already exceeded, Bangkok has already exceeded that and made one point two million trees. So this is, this is giving back to our community. This is about helping Bangkok remain beautiful, clean, and unpolluted. And I pray that not only today, that we plant trees every day. ขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษเพราะว่ามีกิจกรรมในเรื่องของการปลูกต้นไม้เราต้องการทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะซึ่งตรงวันนี้เองเนี่ยจริงๆเรามีการทำกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเก้าพื้นที่ด้วยกันในกรุงเทพสองพื้นที่แล้วก็ที่ต่างจังหวัดอีกเจ็ดนะคะแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น ต้นในกรุงเทพเนี่ยหมื่นต้นแล้วก็ที่ต่างจังหวัดเจ็ดที่รวมกันหมื่นต้นต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราต้องการที่จะมอบทำให้สิ่งทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็เรียกว่าสนับสนุนโครงการของทางผู้ว่ากทมคุณชัชชาติด้วยนะคะที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้หมื่นล้านต้นนะคะซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วเพราะว่าหลายๆบริษัทก็ร่วมกันแล้วก็เรียกว่าเกินเกินตามวัตถุประสงค์แล้วนะคะก็ เอ ไอ เอ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทางสังคมนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็คงจะไม่ใช่เฉพาะแค่ปลูกต้นไม้แค่วันนี้วันเดียวนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงแล้วก็อยู่ใน จิตของเราเองว่าเราต้องการที่จะปลูกต้นไม้ทุกๆวันนะคะค่ะ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ